เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกม Heroes of King หรือว่า HoK แม่ของ อาร์ โอ วี วันนี้เราก็อยู่กับ carry ตัวใหม่ของเกมนี้นั่นก็คืออูหยินนะผม เป็นนักรบมังกรอะไรวันนี้ เอ้ย skill ของน้องจะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปกันเลยครับผม Let's go โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ซึ่งจะสังเกตได้เลยว่าน้องมีถึงสี่ skill โอ้โห skill เยอะมาก อ่า ปกตินะผม การโจมตีปกติเนี่ยตอนเริ่มมาเราก็จะเป็นไฟนะผมไฟเฉยๆ แต่พอเรากดได้ดาบไฟเนี่ย skill หนึ่งนะผมความสามารถของ skill หนึ่งก็คือ นี่ครับผมปล่อยออกไป อ่ะเดี๋ยวปิด cooldown ก่อนไม่ใช่ อ่ะพอเรากดปุ๊บ อ่ะมันจะยิงออกไปใช่ไหมถ้าเกิดมีตัวอะไรอยู่ในระยะมันจะยิงหมดครับผม แล้วเราก็กดโจมตีได้อีกทีหนึ่งจะเป็นการยิงมังกรไฟออกไปสองตัว นี่ นี่เห็นปะ skill สองนะผมต้องให้ป้อมตีก่อน โอเค ประมาณนี้แล้วเราก็ยิงไป นี่หิวเลือดแล้วก็กดอีกทีก็หิวเลือดนะผม ซึ่งก็อาจจะหิวไม่เยอะนะผม แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะหิวเลือดรัวๆเลยครับผมรัวๆเลย นี่ยิงไป ส่วน skill สามนะผม จะเป็นลม อ่าเป็น skill แบบ ซี ซีนะผม นี่ กดปุ๊บ ปล่อยลมไปผลักศัตรู กดอีกทียิงมังกรผลักนะผมประมาณนี้ แต่ว่า ulti นี่เนี่ยมันเป็นตัวเด็ดเลยครับผม แปลงร่างเป็นมังกร โอ้โหโคตรเท่อะแต่ว่าแปลงร่างได้แค่แป๊บเดียวนะผม แล้วน้องก็จะกลับร่าง นี่ หลังจากนั้นเราจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง stack นะผม แล้วก็ลอยตัว ซึ่งมันจะเป็นเหมือนดาบน้ำแข็งอะไรประมาณเนี้ย น่าจะยิงแล้ว slow อาจจะต้องไปอ่านเอาเองนะผม ผมไม่ใช่สายอ่านอะ เลือดน้องอยู่ไหนนะนี่ไง อู๋หยิน มันมันอ่านว่าอู๋หยินใช่ไหม นี่ฉากเปิดตัว โอ้โหเหาะเหินเดินอากาศแปลงร่างเป็นมังกร แง่ แล้วก็รีบกลับร่างก่อน เอ้ยเพิ่งสังเกตน้องมีหางมังกรด้วยนี่หว่า อ้าว หางหายเอ้ย โอ้โห น่าจะมีหางอยู่ตลอดเนาะ น่าจะเท่น่าดู เริ่มมาให้อัพหนึ่งนะผมเพื่อการเคลียร์ creep ที่มีคุณภาพ เริ่มมาเราก็จะเป็นผู้ติดดินครับผม เดินเดินเท้าเปล่าประมาณนี้ ทำไมพวกเทพที่มันชอบไม่มีรองเท้ากันเนาะ เริ่มมาเซตของ top หนึ่งผมไม่แนะนำให้ออกรองเท้าก่อนนะ แนะนำให้ออกดาบก่อนเลยนะผมเพื่อ damage อันแสนแรงกาจนี่นี่ดูดู damage แล้วอะไรอะไรเนี่ย แต่ต้นเกมเราก็อย่าไปห้าวมากครับผม cooldown นานเวอร์ แล้ว roam เราไปทำอะไร roam ไม่มาดูเราเหรอ นายจะไปตี creep ทำไม อ้าวเริ่มมาได้ first blood แล้วโคตรไว มา up สองมาเพื่อฮิวเลือดเออ ประมาณนี้ยิงไปยิงมังกรตูม มันมีฮิวว่ะโอ้ยโอ้ยมาซอยเรามาซอยเราเพื่อนมาซอยแล้ว เฮ้ยรีเลือดเออรีเลือดเออสวยเออตายสวย ได้ไหม น่าจะได้อยู่ไหม ต่อยมันเอา เอาไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้วนะเพื่อน อือหือมันมาอีกแล้ว โลมโลมไปไหนเอาโลมไปกลางแล้วล่าสุดงอนอะไรเราลาดได้ไหมวะ ไม่ได้เปิดเสียงไม่ได้ยิน อึดขอดูดเลือดหน่อยยิงยิงตูมโอ้ยซอยอยู่ได้ รอเพื่อนมาก่อนเราค่อยกด ulti กด ulti เราจะได้ซอยดีขึ้น อืมมาดิมาดิ โอ้ ยิ่งอยู่เยอะ skill สองแล้วยิ่งดูดเลือดเยอะเออ ว้ายตายแล้ว จินน่ามาหลวงพี่หลวงพี่แปลงร่างเป็นมังกรหนี บินสิไปไหนนะเอาเอามังกรไม่บิน ถลาย โอ้โหลึกเกิน ใครจะตามทันวะ ยืนมอบด้วยนะประเด็นนะเออ ลมสายลมพัดผ่านดูดเลือดมา อ่ะตีคลิปหน่อย นั่นเท่าที่เข้าใจนะอันนี้นี่ถืออันนี้คือที่เข้าใจนะเอาลงไปแล้วก็ดูดเลือดมา แล้วก็โดนไฟของฉันซะนี่นะ วูคองมาแล้วเพื่อน สวย สอนสวย เราสตาร์ทให้อือไม่ได้คิวเลย เฮ้ยอืม อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะจะเอาไหม อืมเอาไป สายลมพัดผ่าน มาเราได้ item ชิ้นแรกแล้วเป็น item ที่เอาไว้ slow อ่าเราสามารถใช้ skill ใส่ป้อมได้นี่ไงยิงใส่ เป็นตัวที่โกงนะจริงๆอ่ะถ้าเล่นเป็นคือโกงมาก ถ้าแบบลำเลียง skill ให้ดีๆเหมาะกับสถานการณ์นะคือโกง แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นนะ เออ เอาดาบลมไปกิน stun ให้สวยสวยสุดยอดตำนาน legendary โอ้โห โอ้ยโอ้ยลิงไม่นะโอ้โหไม่ตายด้วย ลิงเกมนี้มันถึกจริงๆว่ะทุกคน อือหือ เอาไปกิน โอ้ ไม่ได้คิวเลย อืม ขอดูดเลือดหน่อย ดูดเลือดค่อนข้างต่ำนะจริงๆอะ ตัวนี้เหมาะกับการลด cooldown ต้องการลด cooldown อย่างหนักอะ ถ้า skill ไม่มีนี่คือเป็นตัวกระสอบทรายเลยนะไร้ประโยชน์เลยนะ skill สร้าง damage มันก็คือไอ้ skill หนึ่งนี่เนี่ยที่เหลือมันเอาไว้ช่วยเหลือ ดูดเลือดหน่อย คือยิง อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะจะใส่งั้นเหรอ ดูด้วยฉันคือ carry ตัวใหม่เชียวนะ เออโอ้แปลงร่างอุ้ยหนีแล้วจ้า ตามไม่ทันสิจ้า <laughs> มังกรมีไว้หนีจริงๆว่ะ มังกรมีไว้หนีจริงๆอะ หรือว่าผมเล่นอย่างนี้คนเดียววะเอามังกรไว้หนีเนี่ย คนอื่นเขาอาจจะเอามังกรไว้แบบไว้เข้าเพื่อเสริม damage อะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามังกรไว้หนีผมว่ามีประโยชน์กว่าวะ โอ้โหเพื่อนเล่นสนุกเลยอะ เราไม่มีบทเลยเราเป็น carry จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องใช้คำพูดของ carry แล้วรอเกิดแป๊บ อืมเสริมลมเอาลมไปกิน ศูนย์หนึ่งแปดแล้วนะ โอ้ย โอ้ย ดูเลือดมึงใครนะโอ้ยทาจิบานะ เอออุ้ยแรงจัดแรงจัดอ้าขอ
Why are you running?
วันนี้
Why are you running?
จะไปไหน กูใช้ดาบลมจงสถิตในข้า ตายเย่ ในที่สุดก็ได้คิว อืม นี่ตีตีเอาดาบลมไปกิน เออแต่มานาก็ใช้น้อยนะจริงๆอ่ะ เฮ้ยแล้วคีปเป็นไรเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นปะวิญญาณคีปเหรอ เฮ้ย HoK เกมน่ากลัวเกมผี ไม่ยืนซอยฟรียืนซอยฟรียืนซอยฟรีอืมเอาดาบลมไปกิน เอ้ยตายเว้ย จบจบจบน่าจะจบได้ไหมไม่น่าได้แล้ววะ เสริม damage ด้วยมังกร ไถ ตูม นี่โดนเข้าไป ระเบิดตูมอะไรต่างๆไม่รู้อ่า ตูมตี double kill triple kill quad kill ไม่ mega ว่าใครมาลาดวะ ใครมาลาดได้ใหญ่รู้โอ้ย mega สัน แต่คือเอาจริงๆว่าผมซ้อมเล่นอะ <laughs> ผมซ้อมเล่นแค่ตาเดียวนะเว้ยและนี่คือตาที่สองของการเล่นไอ้เจ้าตัวเอ่ออูหยินเนี่ย เออ อืม ดูดเลือด ทิ้งให้นาตายาตีป้อม <laughs> นาตายาโดนตีตายเลย ฉันเป็นคนที่เลวจริงๆดูดเลือดหน่อย โอ้ย ไม่เอาแล้วไม่ไม่เล่นด้วยหรอก โอ้ยแรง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 เจอ ทลายดาราชื่อชื่อไอเทมเกมเนี้ยเวลาแปลไทยมาแล้วมันอย่างฮา โอ้ยมาสิได้เวลาแปลงร่างเป็นมังกรเหินเวหาแล้วก็พุ่งไปตูม อือเข้ามาแล้วตายหมดตายหมดโทรศัพท์ก็กำลังจะตายด้วยนะ ตีตีป้อมตีป้อมเป็น carry ต้องตีป้อมเป็น carry ต้องตีป้อมอะไรอะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้าโอเมน มาสิ เอ้ยตัวนี้เราขอ เราขอแก้แค้นจินน่าก่อนได้ไหมเอ้ยเราขอแก้แค้นก่อนบาย ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับอูหยินนะผม น่าเล่นนะน่าเล่นเล่นเล่นสนุกด้วย แค่ต้องฝึกลำเลียง skill ให้แบบให้ดีๆอ่ะ ถ้าเกิดใช้ดีๆอ่ะคือแบบ skill มันจะต่อเนื่องแล้วแบบแรงมากอ่ะตัวเนี้ย ถ้าคุณมีดวงนะผมหรือว่าคุณเล่นลิงแล้วแบบออกถุงมือแค่ชิ้นเดียวแล้วติดคีของ อาร์ วี นะผมถ้าเกิดออกถุงมือแค่ชิ้นเดียวแล้วติดคีเนี่ยแนะนำให้มาเล่นตัวนี้ ถ้าเกิดตัวเนี้ยเริ่มต้นมาใช่ไหมอัพหนึ่งมาปุ๊บแล้วยิงไฟอ่ะแล้วติดคีอ่ะคือแบบโอ้โหเกินครึ่งหลอดอ่ะ แต่เกมนี้ค่อนข้างดวงซวยเพราะผมไม่ติดคลีเลย <laughs> ไม่ติดเลยต้นเกม แต่ก็ถือว่าเล่นเล่นสนุกนะผมเล่นสนุกมาก แนะนำให้ฝึกเลย นี่อูหยินครับผม ใครคือ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ก็ไม่ต้องเสริมอูหยินนั่นเองโอ้โห รอเท่ดูไปดูมาเหมือนหยานเลยวะหยานเวอร์ชั่นมีสี่ดาบ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากอย่าลืมกดติดตาม and share นะผมถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดไลค์ขึ้นนะผมดูเฉยๆก็ขอบคุณครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ อะไรภาษาอะไรเนี่ยบ๊ายบายสวัสดีครับผมบาย โอ้ย